สวัสดีครับ อยู่กับผม aKizt Channal นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม AFK Arena ด่านที่ ยี่สิบเก้าขีดสามสิบสาม นะจ๊ะ อยู่กับอากิจคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือผ่านแล้ว <laughs> สไตล์อย่างนี้ละโอเค งั้นอย่ามัวช้านะครับ เข้ามาดูนะครับว่าเราใช้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ ในด่านด่านนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เจทารินครับ ตัวที่สองนะครับ เด็กแว้นโลแวนของเรานะครับ ตัวที่สามนะครับ หนูน้อยเทซี่นะครับผม ตัวที่สี่นะครับ หลวงพี่ลูเซียนนะครับผม ตัวที่ห้าไอซ์ขาโหดนะจ๊ะ โอเค นั้นเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ว่าเล่นยังไงนะจ๊ะ ไป ความเร็วคูณสองเลยค่ะ ปับ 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 ตอนนี้รู้สึกว่าโดนตบเลือดมาก คาริน ดับไปเรียบร้อย โลวันกลาง ulti ครับ ลูเซียนกลางโลก ไอลง ulti ตุ้ม เรียบร้อย คารินฮิวให้เพื่อน จากนั้นเทซี่หลับหมูครับ ไอลง ulti จุ้มอีกดอกหนึ่งครับ ยังไงต่อ ลุมโซมกันเลยครับ แล้วก็แล้วตัวสุดท้ายก็ลงไปคุยนอนกับนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยนะครับ โอเคนั้นเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่ากิจจัดทิปทับนี้ไว้ยังไงกับสำหรับด่านนี้นะ โอเคนะครับ แถวบนสุดนะครับผมเราก็ใช้ support ตัวเดิมเลย แถวบนแถวบนหน้านะครับ เราใช้ทารินนะครับผม ตัวฮิวนะครับ ส่วนตัวที่สองแถวล่างหน้าแถวล่างด้านหน้านะครับ เด็กแว้นโลแวนนะครับ ตัวเพิ่มพลังค่าประหลอด ตัวเพิ่มประหลอดเขาเรียกตัวเพิ่ม energy นะครับ พลังงานนะครับ ให้ประหลอด ultimate เข้าได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ แถวหลังบนนะครับ เทซี่นะจ๊ะ mage สกัดกั้นหลับหมู่ตายสยองทีม แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ ตรงกลางหลังนะครับ ก็คือลูเซียหลวงพี่ลูเซียเรานะครับ ผู้กลางโล่ถ้าเกิดไม่กลางดังทีมม่งเซ็กนะครับ ส่วนตัวที่ห้านะครับ แถวหลังล่างสุดไอซ์นะครับผม mage โหดลงทีตายเกือบยกตี โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม aKizt Channal ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ